คารวะท่านอาจารย์ทั้งหลาย ผมชื่อยิปมัน สำนักยงชุนฝอซานเป็นศิษย์เฉินหวาชุน เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้พบทุกท่าน
ไม่ทราบมีอาจารย์ทางไหนจะเสนอตัวก่อนไหม
จะหรอ เอาเสีย
ยิปมันอันนี้กังฟูเจอกับกังฟูครับเราเห็นกังฟูเจอกับมวย
รีบไหน ตอนนี้ก็คืออยากก่อน
อังกฤษแล้วเจอกับไมค์ไทสันที่เป็นนักมวยแล้วเจอกับคาราเต้ของญี่ปุ่นแล้วคราวนี้เป็นของจีนกับจีนบ้าง
ใครจะสั่งสอนก็ได้ ก็ได้
ผมอยากให้ทุกคนลืมนะครับลืมกับภาพกังฟูกองแก๊ง ของ
อืม
จีนแบบเก่าๆเป็นซีรีส์อะไรแบบนั้นผมอยากให้ลืมไปนะครับเพราะว่ายิปมันเนี่ยเป็นกังฟูที่แบบ ได้อารมณ์มากกว่ากังฟูกองแก๊งพวกนั้นน่ะใครที่ดูซีรีส์จีนแล้วเห็นมันสู้แบบกังฟูนะ ลืมไปได้นะครับนี่คือกังฟูของยิปมันนะครับ
เชิญ
แตกต่างครับแตกต่างและดีกว่าเลย
เชิญ ระวังด้วยนะน้องชายเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
<laughs> ลุงลุงเข้ามาเอาฮานะลุงเข้ามาเอาฮา นึกถึงนะสามน้าเลยอ่ะนับโย่งนะพวงนะนงอ่ะนึกถึงสามน้านี่เลยนะครับถ้าเป็นที่ประเทศไทย <laughs> พี่ก็แบบมีไอ้ไอ้ขยี้ตาใส่กันด้วย
รู้เว้ยอาจารย์ อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
คือลุงเข้ามาเอาฮาจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้กะอุ้ยเจ็บ
อาจารย์หลอไม่เป็นไรเนาะ ลองโดนจากกูบ้างดิ อาจารย์จะเป็นดาบก็ตามก็ไม่เกี่ยว ไม่น่าห้าวเป้งเลย ปล่อยไว้ โต๊ะมันลื่นกูเลยล้ม
ก็บอกแล้วว่ามาเอาฮา
ที่สอนสั่ง
ต่อเลย อย่าเสียเวลาเปล่า
อาจารย์เจียง ตานายมั่งแล้ว
ยุ
กูดีนัก
เชิญ
อาจารย์เจียงเชิญครับ เชิญครับ
ไม่มีใครอยากเจ็บตัว
อาจารย์เจียง โต๊ะมันลื่นระวังนะกูรอซ้ำเติมอยู่
บอกแล้วว่าสองคนนี้เอาฮาจริงๆ
เชิญ เชิญ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหดูท่าสุดยอด อือหือ สวยงาม เป็นความสวยงามของศิลปะการต่อสู้เลยเนี่ย จับเหวี่ยงครับอุ้ยกระทืบซ้ำ ล็อกขาต่อย ไม่ต่อยครับไม่ต่อยจริงครับ
โอ้ย ตายตายตาย ขอบคุณที่ออมมือ ขอบคุณที่สอนสั่ง
มีใครสนใจจะประลองอีก
ไม่มีครับไม่มีใครอยากเจ็บตัวครับเจอของจริงเข้าไปครับงานนี้
พร้อม
แกะสิวดีกว่า
นี่
เฮ้อวันนี้ต่อมความกล้าไม่ทำงาน
<laughs> ชอบอ่ะชอบมุกตลกเลยผมว่าทีมภาคนี่เป็นทีมภาคพันธมิตรแน่ๆเลย อุ้ย ผมจำชื่อนักแสดงคุณลุงตัวอ้วนๆคนนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเขาโผล่มาเรื่องการต่อสู้อะไรแบบนี้กังฟูแบบนี้เยอะมากไม่แน่ใจว่าเป็นนักมวยเก่าหรือเปล่าของจีนนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาโผล่มาเยอะจริง
เชิญ
เชิญ
เป็นมารยาทในการต่อสู้นะครับที่ต้องทำความเคารพกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อู้ยถีบ ไม่อยากจะบรรยายเพราะบรรยายไม่ทัน มันเร็วมาก อืมไม่เข้ามาใช่ไหมทำให้เข้ามาอีกอืมเตะเตะ
สุดยอดจริงๆ เยี่ยมยอดทั้งคู่เลย เยี่ยม เยี่ยมจริงๆเยี่ยม เจอขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ใช่ มันจนเนื้อเต้น
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ของยิปมันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ มีหนังอะไรแนะนำ อยากให้ผมดูหนังอะไร อยากให้ดูคลิปอะไร เมนชื่อมาด้านล่างนี้นะครับ หรือเมนลิงก์มาก็ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะ บายครับ